สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Talking Tom Gold Run นั่นเอง เย้ ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ มีข่าวดีมาบอกด้วยนะ เมื่อเอ่อเมื่อเจ็ดวันหน้านี้ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ย เป็นกิจกรรม Street Jam กิจกรรม Street Jam นะครับ ไม่รู้อ่านผิด อ่านผิดหรืออ่านถูกหรือเปล่า ก็ <laughs> วันนี้ผมได้ตัวละครตัวใหม่มา ได้มาสองคนด้วยกันเลย เป็น skin ของทอมกับเอลเจล่านะคะ Skater เอลเจล่า และ Officer ทอมนั่นเอง สองสองคนนี้เนี่ยผมได้มาใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น skin ตัวละครเกมนี้เกมแรกเลยที่ผมทำได้ขนาดนี้นะ ผมทำได้ด้วย แต่คลิปนี้ผมจะ เล่น Office Officer Tom ก่อนละกันเนาะคือหรือคนทอมในชุดตำรวจนั่นเอง มาดูลักษณะหมวกแล้วก็แล้วก็มาดูลักษณะเกราะป้องกันและเครื่องบินหน่อยดีกว่า หมวกของทอมเนี่ย ด้านหลังเราไม่ต้องเห็นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวระหว่างเกมเราจะเห็นอยู่แล้วเนาะ ด้านหน้ามีประทับตราด้วย แล้วก็เครื่องบินเนี่ยก็จะมีลายแถบสีแดง ติดตะปลายปีกทั้งทั้งสองข้างเลย แล้วก็ข้างข้างๆเครื่องบินก็มีตราด้วย เห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนๆได้เห็นกันในเกมแน่นอน กด Secret เดี๋ยวไปลุยกันเลย ต้องเหมาะกับแบบนี้หน่อย งั้นเพื่อนๆพร้อมไปแล้ว โก โอ้ เจ้าโจแกจะหนีไปไหนเนี่ย ชอบซาวแบบนี้ที่สุดเลย นี่เห็นไหม ผมขอถอดออกดีกว่าเนาะ มันเห็นไม่ชัด ได้ยินซาวไม่ไม่มันไม่สนุก เจอแล้ว ได้ระเบิดมาหนึ่งอัน เอ้ยแกไอไอไอแม่ตำรวจบ้านี่มาขับรถมาวิ่งอะไรขวางกันกลางถนนวะเนี่ย ต้องของฉันฉันจะวิ่ง โอ้โห นี่มีประทับตาด้วยดูเห็นไหม พอคุมเลยเนาะ เพราะว่าเราฟังจนชินแล้ว แล้วหรือ ตัวละครที่เป็นแบบ skin เนี่ย มันจะให้มันจะมีหลอดแท็บอัปเกรดเยอะกว่าผิดปกติมากๆเลยนะ ผมสังเกตดูแล้ว หลอดอัปเกรดเยอะกว่าผิดปกติมาก หลอดอัปเกรดเยอะมากเลยนะครับ แถมต้องใช้เยอะกว่าผิดปกติด้วยแหละ ประเด็นน่ะ ใส่ ใส่หมวกป้องกันแล้วนี่ได้ขึ้นเครื่องบินแล้วขึ้นเลยละกัน ดีจังเลยเจอรอบเดียวนะครับ เจอสองอันในครั้งเดียว ก็ภูมิใจ <laughs> ดีใจเลยเนาะเราจะได้รีวิว รีวิวกันครั้งเดียวไปเลยนะครับให้จบคลิปนี้ไปเลยเนาะ ฮึบลงโดดสู่พื้นอย่างปลอดภัย ใส่หมวกกันน็อก เย่ เย่ <laughs> พอมันครอบหมวกไปด้วยแล้วเนี่ยมัน มันฟังซาวประกอบประกอบการวิ่งไม่ค่อยมันเลยอะฟังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าพอได้อยู่นะครับ ระบบเกมเขาทำเขาออกแบบมาน่ารักมากเลยอะ แต่แต่ขอชื่นชมผู้พัฒนาเกมนี้คือ จัดออกแบบตัวละครได้น่ารักดีครับ มีการโชว์มีมีการโชว์นิ้วโป้งมีแบบ มีโชว์ท่าทางอะไรนี้ด้วยครับแตกต่างจากเกมแนวแบบเนี้ย จากต่างต่างจากเกม Temple Run หรือ Subway Subway มากๆเลยนะ ต่างกันมากผมยอมรับเลย เนี่ยมีการโชว์ท่าทางนี้ด้วย ดูนะเห็นไหมมีการโชว์ท่าทางดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับ ผมคิดว่าโดนเกมเนี้ยโดนตกแล้วล่ะผมนะ ผมโดนตกแล้ว นี่แหละแล้วถ้ำเนี่ยผมชอบสุดๆเพราะอะไรนะเหรอ นี่เลย มันได้ทุบหัวโจรไงล่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ ใช้ห้านิ้วกดเลย เย้ ใช้ เยี่ยมเลย ขึ้นอีกจ้า มาหาเบาะแสโจรให้เจอ ไอ้โจรมันอยู่นั่นไงมันเห็นไกลๆแล้ว ฉันเห็นอยู่ไกลๆแล้ว นอนแน่เจ้าโจร โอ้โหมานา มานาทุกทุก skill เลยเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับ skin เนี่ยของตัวละคร Talking ทุกทุก Talking เลยนะ มีมานาจะนากว่าผิดปกติครับแล้วก็จะอัปเกรดเยอะกว่าผิดปกติเหมือนกัน แต่ก็แลกกับว่า skin ที่สวยแล้วก็ดูน่ารักเนาะ ผม ทอมใน skin ตำรวจแล้วก็ Skater Skater เอ่อ Skater เอเจล่านะครับได้ผมซื้อมาจากกิจกรรม Street Jam ซึ่งตอนนี้มันถูกยกเลิกแล้วนะครับ มันโดนยกเลิกไปแล้ววายนี่นึโดนยกเลิกไปแล้วนะครับเพราะว่า โดนยกเลิกได้เมื่อสองวันนี้เองนะครับ โดนยกเลิกได้สองวันนี้เองนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องรอยันปีหน้าเลยครับปีสองพันยี่สิบสี่เลยเพราะว่ามันจะจัดในช่วงมันแบบ จำผมผมจำวันไม่ได้แล้วอะแต่เท่าที่รู้คือมันจัดถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามัน ผมจำไม่ได้เท่าที่รู้ระยะเวลาในการจัดคือมีห้าวันนะครับ ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมมีห้าวันด้วยกันนะครับ ทุกกิจกรรมเลยอ่ะเหมือนจะเป็นทุกธีมด้วยล่ะครับ จะมีธีมฮาโลวีนด้วยนะ ตู้เซฟเต็มเจ้าตู้เซฟเต็ม เนี่ยมีการโชว์ท่าทางด้วยน่ารักมาก อ้าวมานาหมดมานาแม่เหล็ก นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน <laughs> เก็บเก็บสเปซสปะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยตำรวจอะไรวะเนี่ยมาวิ่งมาวิ่งขวางทางเดินอย่างนี้เนี่ย ทางเดินอะไรเนี่ยมันถนน แย่ <laughs> โอ้ และใครเอาแท่งแล้วใครเอาถังขยะมากลิ้งไว้แถวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าถังขยะเขาเรียกว่าเสา <laughs> โอ้ย นั่นไง <laughs> มึนแล้วอันนี้มึนแล้วนะ โอ้โหขึ้นกันเป็น step เลยทีเดียวโอ้โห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 ขึ้นกันเป็น step อือหือ อือหือนี่แทบจะไม่ผ่านเลยใช่ไหม <laughs> โอ้โหแม่เหล็กสองอันติดกัน ไป บินขึ้นสู่ท้องฟ้าฉันจะบินไปที่ใจเธอ <laughs> มีแม่เหล็กก็สบายอย่างเงี้ยแหละทุกคนดูดิ สบายมากเลยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเลี้ยวบ่อยๆด้วย <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มานาจะหมดแล้วโอ้ยนั่นไง และที่แปลกอย่างหนึ่งคือ มันทะลุด้วยนะ <laughs> ทะลุว้ายนั่นไง มันจะพูด มันจะพูดชนเลย เออ อืม คุณคุณทอมตำรวจนะครับ ได้ ได้ทองไป เอ่อสามพันได้ทองกลับคืนธนาคารไป สามพันสี่สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ อุ้ย <laughs> ตกใจ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Angry Bird อุ้ย ไม่ใช่เกมนี้สิ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Talking Tom Gold Run นะครับ ในเล่นเล่นคุณ เอ่อ คุณตำรวจทอมก็ได้ครับ ไม่ต้องภาษาอังกฤษหรอก <laughs> คุณตำรวจ คุณตำรวจทอมก็ได้นะ คุณตำรวจทอมก็ได้นะ ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้ <laughs> เกรงใจ เออจ้า คุณตำรวจทอม ก็คือคุณตำรวจทอมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปที่สองของ Skater เอเจล่ากันนะครับ จะสามารถ ทำทำลายสถิติของคุณตำรวจทอมได้หรือเปล่า สะสมทองได้ถึง สามพัน สามพัน เท่าไหร่ไม่รู้ ผมลืมดูดูไม่ทันเนาะโน้ผมรีบออกมาก่อน โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย